มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กกต.ปทุมธานีแจ้งสถานะพีชจะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่หลังสมัครสทธัญบุรี นางสาวสง่าทาทองผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดปทุมธานีชี้แจงกรณีนายสมิติพัฒน์ หลีนวรัตน์หรือว่าพีชซึ่งเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บอกว่าเรื่องของสถานะของนายสมิทธิพัฒน์เนื่องจากมีการประกาศรายชื่อเป็นผู้สมัครตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว จะถอนการสมัครไม่ได้ ส่วนการจะพ้นสถานะการเป็นผู้สมัครได้ก็ต่อเมื่อขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามคือ ต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุด โดยถูกลงโทษจำคุก และถูกคุมขังโดยหมายศาล หรือเคยได้รับโทษตามคำพิจารณาคำพิพากษาและพ้นโทษไม่ถึง ห้า ปี ซึ่งกรณีของนายสมิทธิพัฒน์นั้นยังอยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวนไม่มีคำพิพากษาทางคดีถึงที่สุด ดังนั้นกระบวนการเลือกตั้งยังคงเดินหน้าต่อไป โดยวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเลือกตั้ง การที่ตัดสินใจจะเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครคนใด เป็นหน้าที่ของประชาชนชาวอำเภอธัญบุรี จะเป็นผู้พิจารณาต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ